วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาและปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรในหัวข้อการพัฒนาของอาณาจักรอยุธยาในด้านการเมืองการปกครอง ในด้านการเมืองการปกครองของอยุธยาแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันคือจะแบ่งเป็นตอนต้นตอนกลางตอนปลาย การเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนต้นในช่วงปีพุทธศักราช 1891 ถึง 1991 การปกครองในสมัยอยุธยาประกอบด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์พระมหากษัตริย์จึงมีอำนาจสูงสุดและเป็นสถาบันหลักในการปกครอง การปกครองเริ่มต้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง จนถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 พระเจ้าสามพระยา การปกครองส่วนกลางจัดการปกครองแบบจตุสดม ตามแบบของเขมรแบ่งออกเป็นเวียงมีขุนเวียงเป็นผู้ดูแลวังมีขุนวังเป็นหัวหน้าดูแลกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระราชสำนักและพิจารณาพิพากษาคดีคลังเป็นหัวหน้าดูแลการทำไร่นาของราษฎรนามีขุนนาเป็นหัวหน้า ดูแลการทำไร่นาของราษฎรตลอดจนการสะสมเสบียงอาหารของพระนคร การปกครองหัวเมืองเป็นการปกครองที่กระจายอำนาจสู่ราชธานีแบ่งออกเป็น 4 ระดับด้วยกัน 1. เมืองลูกหลวงตั้งอยู่รอบราชธานีทั้ง 4 ทิศพระมหากษัตริย์แต่งตั้งพระราชโอรสหรือเจ้านายชั้นสูงไปปกครอง 2. เมืองชั้นในเป็นเมืองที่ขุนนางปกครองจะถัดจากเมืองลูกหลวงออกไป 3. เมืองชั้นนอกหรือเมืองพญามหานครปกครองโดยสืบเชื้อสายจากเจ้าเมืองเดิม 4. ประเทศราชเป็นเมืองที่ปกครองตนเองแต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการตามกำหนด 3 ปีต่อครั้ง การเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนกลางในช่วงปีพุทธศักราช 1991 ถึง 2231 เริ่มตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถถึงสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 การปรับปรุงการปกครองยึดหลักการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง การปกครองส่วนกลางแยกการปกครองออกเป็น2ฝ่ายคือฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือน ฝ่ายทหารมีสมุหกลาโหมเป็นหัวหน้าดูแลทหารทั่วราชอาณาจักร ฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกเป็นผู้ดูแลข้าราชการพลเรือนทั้งในราชธานีและหัวเมือง ส่วนฝ่ายจตุสดมอยู่ภายใต้การปกครองของสมุหนายกได้รับการปรับปรุงดังนี้ กรมเวียงหรือกรมเมืองเปลี่ยนชื่อเป็นนครบาลกรมวังเปลี่ยนเป็นธรรมาธิกร 3. กรมคลังเปลี่ยนเป็นโกษาธิบดี 4. กรมนาเปลี่ยนเป็นเกษตราธิการ การปกครองหัวเมือง เมืองชั้นในให้เมืองที่อยู่รอบราชธานีเป็นเมืองชั้นจัตวา เมืองชั้นนอก หรือเมืองพญามหานครให้ผู้สืบเชื้อสายเมืองนั้นๆเป็นผู้ปกครอง ประเทศราชให้เจ้านายพื้นเมืองเดิมปกครอง โดยส่งเครื่องราชบรรณาการ การปกครองสมัยอยุธยาตอนปลายในช่วงปีพุทธศักราช 2231 ถึง 2310 สมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจ โดยให้พญาคลังหรือโกษาธิบดีดูแลฝ่ายทหารและพลเรือน หัวเมืองฝ่ายใต้ ส่วนสมุหนายกดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือเช่นเดิม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเป็นสมัยใด อยุธยามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองบ่อยครั้ง เพื่อให้ปรับเข้าสู่สถานการณ์ทางการเมือง มีเป้าหมายในการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง และควบคุมหัวเมืองต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็ถ่วงดุลอำนาจไม่ให้เป็นภัยต่อพระมหากษัตริย์ แต่อำนาจโดยส่วนใหญ่ตกอยู่กับกลุ่มขุนนางและเจ้านาย ทำให้เกิดแย่งชิงอำนาจทางการเมืองมาโดยตลอด ความเสื่อมของอาณาจักรอยุธยาแบ่งออกเป็น3ปัจจัยหลักๆ คือ ปัจจัยที่เป็นสาเหตุแห่งความเสื่อม การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1 การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2 ปัจจัยที่เป็นสาเหตุแห่งความเสื่อม การชิงอำนาจของพวกขุนนางและเจ้านาย ความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ความเข้มแข็งของประเทศพม่า ต่อมาเป็นการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1ในช่วงปีพุทธศักราช 2112 การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1เกิดขึ้นเมื่อเจ้าบุเรงนอง ยกทัพพม่ามาตีที่กรุงศรีอยุธยา ขณะนั้นราชธานีกับเมืองพิษณุโลกมีความขัดแย้งกัน อยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าถึง 15 ปี พระนเรศวรจึงประกาศอิสรภาพที่เมืองแพง ต่อมานะคะจะเป็นภาพเหตุการณ์ของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1ค่ะ
ประวัติศาสตร์ชาติไทย เสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช 2111 สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จสวรรคต สมเด็จพระมหินทราธิราชขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 16
มีหรือที่เราจะไม่เด็ดอโยธยามาก่อน ที่คนอื่นจะเด็ดไปครอง
พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองได้ยกทัพใหญ่เป็น7กองทัพรวมพลได้ประมาณ 500,000 ยกมาทางด่านแม่ละเมาในเดือน 11 ปีมะโรงพุทธศักราช 2111 เวลานั้นหัวเมืองฝ่ายเหนือตกอยู่ในอำนาจของพม่าทั้งหมดจึงยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาได้โดยสะดวก
พม่ารามันเรา เล่นศึกมาก็นานโข แต่ต้นกิมหัน จะเข้าปลายวสันต์ ก็ยังเหยียบเกาะอโยธยามิได้
หากเข้าฤดูน้ำหลาก ซึ่งก็อีกมิช้ามินาน
พระเจ้าหงสาวดีพยายามตีกรุงศรีอยุธยาก็ตีไม่ได้ พระเจ้าหงสาวดีจึงส่งพระยาจักรีซึ่งถูกนำตัวไปหงสาวดีพร้อมกับพระราเมศวรคราวสงครามช้างเผือก
เข้าไปเป็นไส้ศึกในอโยธยา พระมหินก็คงจะมีคลางแคลงสงสัย
ข้าคือออกยาจักรี ข้ารอดหนีจากที่กุมคุมขังของพม่ามอญมาได้ พวกเจ้าต้องเร่งนำพาข้า ไปเข้าเฝ้าพ่ออยู่หัวบัดเดี๋ยวนี้
โดยทำเป็นว่าหนีมาได้เข้ามาเป็นไส้ศึกในกรุงศรีอยุธยา
ข้าขอมอบอาญาสิทธิ์ให้แก่ออกยาจักรี เป็นแม่ทัพ คุมกำลังปกป้องอโยธยาจะ
ยุยงให้สมเด็จพระมหินทราธิราชเข้าพระทัยผิดในพระศรีสาวราชน้องยาเธอซึ่งเป็นผู้บัญชาการรบกับข้าศึกอย่างเข้มแข็งจนถูกสำเร็จโทษนอกจากนั้นยังโยกย้ายผู้มีหน้าที่สำคัญและเข้มแข็งจนการรักษาพระนครอ่อนแอและส่งสัญญาณให้พม่าเข้าโจมตีพร้อมกันทุกด้าน ในที่สุดก็เสียกรุงแก่พระเจ้าหงสาวดีในวันอาทิตย์แรม 11 ค่ำเดือน 9 ปีมะเส็งพุทธศักราช 2112 รวมเวลาพม่าล้อมกรุงอยู่ 9 เดือน หากไม่มีผู้ทรยศต่อแผ่นดินอีกเพียง1 เดือนน้ำเหนือก็จะหลากมาท่วมทัพพม่า กรุงศรีอยุธยาถูกย่ำยี ทรัพย์สมบัติทั้งของแผ่นดินและของราษฎรถูกริบและกวาดต้อนราษฎรเอาไปเป็นเชลยเกือบหมดแผ่นดินเหลือไว้ประจำเมืองเพียง 10,000 คน สมเด็จพระมหินทราธิราชและพระญาติวงศ์ข้าราชการถูกนำตัวไปหงสาวดี แต่สมเด็จพระมหินได้ประชวรและสวรรคตในแดนพม่า สิ้นสุดราชวงศ์สุพรรณภูมิ
ไปเป็นเหตุการณ์การประกาศอิสรภาพของพระนเรศวรนะคะ
ข้าแต่เทพเทดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดี มิได้ตั้งอยู่โดยครองสุจริตมิตรภาพขัตติยาประเพณี ประพฤติทางทุจริตคิดจะทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอโยธยา กับเมืองหงสาวดี ขาดจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากาลอวสาน
เหตุการณ์ที่ 3 นะคะ การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ในช่วงปีพุทธศักราช 2310 ไทยทำสงครามกับพม่าถึง 6 ครั้ง จนถึงพระเจ้ามังละยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาทั้งสองทาง เริ่มล้อมกรุง ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตก พระยาตาก หรือพระเจ้าตากสินนำกองทัพฝ่าพม่าไปตั้งต้นที่เมืองจันทบุรี รวบรวมพลและต่อเรือรบ แล้วยกทัพเรือมากู้ราชอาณาจักร หลังจากการเสียกรุงศรีนานถึง 7 เดือน ต่อไปเป็นเหตุการณ์ของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ค่ะ
ผมว่าทุกท่านคงทราบกันดีว่ากรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยได้เสียกรุงให้แก่พม่าข้าศึกถึง2ครั้ง2คราเลยทีเดียวใช่ไหมครับโดยครั้งแรกตามบันทึกของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเราเสียกรุงเมื่อปีพุทธศักราช 2112 ส่วนครั้งที่2เนี่ยเราเสียกรุงในปีพุทธศักราช 2310 นั่นเองซึ่งในครั้งที่2นี้เป็นการปิดฉากจบลงของกรุงศรีอยุธยาอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และเขาบอกว่าเวลาการเสียกรุงหรือเกิดเหตุร้ายในแผ่นดินเนี่ยมักจะมีเค้ารางบอกเหตุหรือว่ามีลางสังหรณ์แปลกๆและทุกท่านล่ะครับเคยสงสัยไหมว่าก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ในปีพุทธศักราช 2310 เนี่ยกรุงศรีอยุธยาเกิดเค้ารางอะไรเตือนบ้างวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ทุกท่านครับ ถ้าเราย้อนไปดูในพระราชพงศาวดารหรือว่าหลักฐานต่างๆของไทยเรานะครับเราจะพบลายลักษณ์อักษรที่บันทึกเค้ารางก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ซึ่งปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงสยามฉบับ British Museum พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหมอบรัดเลย์รวมไปถึงคำให้การชาวกรุงเก่าครับแต่ใน EP นี้นะครับผมจะขอนำเสนอหลักฐาน3ชิ้นที่พูดถึงเค้ารางก่อนเกิดเหตุซึ่งมีเนื้อหาใกล้เคียงกันครับนั่นก็ได้แก่พระราชพงศาวดารกรุงสยามฉบับ British Museum พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหมอบรัดเลย์และคำให้การชาวกรุงเก่านั่นเองครับ โดยในพระราชพงศาวดารกรุงสยามฉบับ British Museum เนี่ยเขาระบุเค้ารางก่อนเกิดเหตุไว้ว่า ด้วยอายุแผ่นดินกรุงพระนครศรีอยุธยาการทาสจึงอาเพศให้เห็นประหลาดเป็นนิมิตพระประธานวัดพระเจ้าพนัญเชิงน้ำพระเนตรไหลลงมาจนถึงพระนาภีในวังวัดพระศรีสรรเพชญนั้นพระบรมไตรโลกนาถพระอุระแตกดวงพระเนตรตกลงมาอยู่ที่ตักเป็นอัศจรรย์พระเจดีย์วัดราชบูรณะนั้นกาบินมาเสียบตายบนปลายยอดโดยอาเพศอันหนึ่งพระนเรศวรเจ้าโปร่งแสงในกระทืบพระบาทสนั่นไปทั้งสี่ทิศอากาศวิปริตไปต่างๆบอกเหตุรางจะเสียกรุง ซึ่งอธิบายง่ายๆก็คือพระประธานของวัดพระเจ้าพนัญเชิงเนี่ยนะครับมีน้ำพระเนตรไหลเป็นเลือดลงมาจนถึงตักครับและพระในวัดพระศรีสันเพชรนั้นก็แตกครับจนพระเนตรเนี่ยตกลงมาที่ตักและก็มีอีกาเนี่ยบินมาโดนเสียบตายที่ยอดเจดีย์วัดราชบูรณะนั่นเองครับ และต่อมานะครับพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหมอบัตรเลเนี่ยเขาบันทึกไว้ว่า ด้วยอายุแผ่นดินกรุงพระนครศรีอยุธยาถึงการขาด จึงอาเพศให้เห็นประหลาดเป็นนิมิตพระประธานวัดพระเจ้าพระนางเชิงน้ำพระเนตรไหลจนมาถึงพระนาภี ในวังนั้นวัดพระศรีสันเพชรนั้นพระบรมไตรโลกนาถพระอุระแตกดวงพระเนตรตกลงมาอยู่ที่ตักเป็นอัศจรรย์พระเจดีย์วัดราชบูรณะนั้นกาบินมาเสียตายบนปลายยอดโดยอาเพศอันหนึ่งรูปพระนเรศวรเจ้าโปร่งแสงในกระทืบพระบาทสั่นไปทั้งสี่ทิศอากาศก็วิปริตไปต่างๆบอกเหตุการณ์จะเสียกรุง และหลักฐานสุดท้ายที่ผมจะกล่าวถึงนะครับก็คือคำให้การชาวกรุงเก่าครับโดยเขาระบุไว้ว่า เมื่อใกล้จะเสียพระนครศรีอยุธยานั้นเกิดลางร้ายต่างๆคือพระพุทธปฏิมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิงมีน้ำพระเนตรไหลพระพุทธปฏิมากรติโลกนาถซึ่งแกะด้วยไม้พระศรีมหาโพธิ์นั้นพระทรวงอกแยกออกเป็นสองภาคพระพุทธปฏิมากรทองคำตัวเท่าคนและพระพุทธสุรินทร์ซึ่งหล่อด้วยหน้าอันประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีสันเพชรในพระราชวังนั้น มีพระชวีเศร้าหมองพระเนตรทั้งสองหลุดหล่นลงอยู่พระหัตถ์มีกาสองตัวตีกันตัวหนึ่งบินโผล่ลงตรงยอดเหมฉัตรเจดีย์ที่วัดพระธาตุอกสวงตรงยอดพระเจดีย์เหมือนดังคนจับเสียบไว้เทวรูปสมเด็จพระนเรศวรนั้นมีน้ำพระเนตรไหลและเปล่งศัพท์สำเนียงเสียงอันดังอสนีบาตตกลงหลายครั้งหลายหน แต่อย่างไรก็ตามนะครับข้อสังเกตก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้ง3ชิ้นที่ผมกล่าวมาเนี่ยมีเนื้อหาใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวครับและพระราชพงศาวดารหลายฉบับก็มีการชำระในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ดังนั้นนะครับเนื้อหาบางจุดเนี่ยอาจจะปนเปื้อความคิดและทัศนคติของคนยุคหลังเข้าไปในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาก็เป็นไปได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ Joy of History ก็คงฝากไว้แค่นี้ไว้มีสาระดีๆจะมาพบกับทุกท่านใหม่ครับสำหรับวันนี้
ขอขอบคุณภาพประกอบในการนำเสนอครั้งนี้นะคะ จากภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคที่ 1 ตอนองค์ประการหงสา และภาคที่ 2 ตอนประกาศอิสรภาพ และภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องศรีอยุธยาภาคที่ 2 ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนในคาบนี้ในเรื่องของการปกครองในสมัยอยุธยาทั้ง3ตอนทั้งตอนต้นตอนกลางตอนปลาย ก็เหตุการณ์ที่นักเรียนได้ดูไปนะคะก็เป็นการเรื่องของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2เหตุผลของการเสียกรุงศรีอยุธยาทั้ง2ครั้งแตกต่างกันไปอย่างเช่นครั้งที่1เป็นการที่ มีพวกขุนนางที่ต้องการยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ เข้าข้างเข้าฝ่ายเดียวกับ พระเจ้าบุเรงนองทำให้เกิดการอ่อนแอในราชอาณาจักรทำให้เสียกรุงได้ครั้งที่2เป็นการปกครองที่ ไม่ แน่นหนาดี ละเลยการศึกทำให้การเสียกรุงได้ง่ายขึ้นค่ะ คาบนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้ค่ะ